สันติสุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
ตำบลเปราะบอน อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เป็นพื้นที่เสริมสร้างความมั่นคง ที่ขณะนี้ทุกภาคส่วน ทั้งทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง และความร่วมมือของพี่น้องประชาชน กำลังช่วยกันผลักดัน ขับเคลื่อนพื้นที่แห่งนี้ ให้เป็นพื้นที่ที่พร้อมรับการพัฒนา ที่ศูนย์ตาดีกาคอยริยะอัดดีนิยะ ยามูตีมอ บ้านชะเมาสามต้น มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่ร่วมรับฟังการพูดคุย สร้างความเข้าใจโดยผู้นำสามฝ่าย ที่ลงพื้นที่เพื่อรับทราบปัญหา และความต้องการที่แท้จริงจากชาวบ้าน ซึ่งสามารถสะท้อนออกมาได้เป็นอย่างดี
ชาวบ้านเนี่ยหลังจากนายอำเภอได้ร่วมกิจกรรมเขาเนี่ยสิ่งที่ผมประทับใจมากคือจากการสัมผัสชาวบ้านชาวบ้านบอกว่ามีความรู้สึกดีใจที่หน่วยราชการตั้งแต่นายอำเภอผู้การผู้กำกับลงมาด้วยตัวเองแล้วมานอนเนี่ยผมเชื่ออย่างว่าพื้นที่ที่เนี่ยที่เราบอกว่าเป็นพื้นที่เสริมความมั่นคงเนี่ยก็จะลดระดับลงและก็สิ่งที่ตามมาก็คือความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่
นอกจากนี้ยังมีการเยี่ยมเยียนให้กำลังใจชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ที่ปฏิบัติหน้าที่เฝ้าเวรยามในโรงเรียนบ้านชะเมาสามต้น โดยมีนายสาและลีกาซอ ผู้ใหญ่บ้านหมู่5เป็นหัวหน้าชุด ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังว่านอกจากจะช่วยกันดูแลชุมชนแล้ว
แต่ผมก็จัดซื้อทีวีดูบอลให้เขาดูบอล
ที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่ให้เยาวชนในพื้นที่ได้มาอยู่ร่วมกัน ไม่ประพฤติออกนอกลู่นอกทาง เป็นการป้องกันลูกหลานจากสิ่งชั่วร้ายได้อีกทางหนึ่งด้วย
เมื่อก่อนเนี่ยพอเห็นทหารปั๊บเนี่ยเขาหลบเลยหนีไปเลยเขาก็ว่าเขาไม่อยากเข้ามาเขาว่าเขากลัวไงตอนนี้ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ
ร้านน้ำชายามเช้าถูกเปลี่ยนเป็นสภากาแฟ มีการดื่มน้ำชารับประทานอาหารเช้าร่วมกัน พูดคุยหารือถึงโครงการพัฒนาต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชุมชน ภาพเช่นนี้ทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่า ยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ได้ถูกน้อมนำมาขับเคลื่อนสู่พื้นที่แห่งนี้อย่างแท้จริง
เรา มาถูกจุดที่ว่าเราจะได้รู้ปัญหาที่เท็จจริงว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร เราจะได้แก้ถูกจุด ไม่ใช่ว่าไปนั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วมานั่ง จินตนาการเอาเองครับนี่คือผลดีที่พี่น้องประชาชนจะได้มา ได้พูดเราได้ยินกับหูได้เห็นกับตาในปัญหาจริงๆครับ
นโยบายที่เราได้รับทราบคือการที่จะแก้ไขปัญหา สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย เชื่อว่าต้องมาจากการพูดคุยการเจรจา ทำความเข้าใจนะครับลดความขัดแย้งระหว่างเจ้าหน้าที่กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เมื่อไหร่ที่เราลดความขัดแย้งตรงนี้ได้ เชื่อว่าการจะนำไปสู่ถึงการพัฒนาแล้วก็ ความสงบสุขในโอกาสต่อไปครับ
ทหาร ตำรวจ ปกครอง และภาคประชาชนในพื้นที่ตำบลเตราะบอน อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี กำลังเดินหน้าสู่ความเป็นหนึ่งเดียว ในการร่วมกันก้าวข้ามวิกฤตความขัดแย้ง ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่ายังคงมีอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปสู่ความสันติสุขที่ทุกคนแสวงหาและรอคอย เปรียบเสมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เห็นความหวังในการสร้างบรรยากาศแห่งความสุขให้เกิดขึ้นภายใต้แนวคิดที่ว่า ปรับทุกข์ ผูกมิตร ร่วมคิด ร่วมทำ ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า รายงาน